โอเคครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมไอพีทหน้าขาวนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ผมฝากกด ติดตามกดกระดิ่ง แล้วก็เลือกทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อจะแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ๆนะครับ ไปชมคลิปกันเลยครับ โอเคครับวันนี้ก็อยู่กับผมไอพีทหน้าขาวนะครับ วันนี้ผมแบบมาโคตรตึงกับคนดู ผมว่า1-1กับแคน2002อะครับ
มาดีมาดีมาดีอะไรเนี่ย
อะไรกูปิดไมค์เหรอ
คิดอ่ะมาดีมาดี
เออ
มาดีครับผม ตั้งไอวอนหนีทำไมอ่ะเฮ้ยมาดี
Young Ting, you going crazy.
Oh no,
เฮ้ยเอาติดบั๊กไอ้เหี้ย
no. Can't breathe in toxic skies.
พี่นาจา ไม่ใช่ครับพี่
เป้ง
Pollute me with your
เป้ง
กูเลนาจามกระจอกกูเลนาจามกระจอก
lies. Yeah,
มาดี
I thought that I'd die.
อะไร
มาเลย
Whoa, whoa. I cannot breathe through toxic skies.
มาดีน้องน้องจะลงไปไหนอ่ะเฮ้ยตบตาพี่เป้ง
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
You pollute me with
เป้ง
ตัวแตกนะ
your lies.
เป้งมาดีมาดี
Thought I'd die along with my sense of time, and I'm
ภูมิใจก็ทำไป ครับอาจจะกลัว
เมื่อกี้ดูนะครับรหัสหลักผมยังไม่
not alright.
ปาก
สร้างเสร็จ
Feel trapped in my mind, I
อาจจะปากดีโคตรนะครับ
น้องน้องลองมาครับ
can't escape even if I try to.
มาดีครับ
Little too late, too
ไม่จำเป็นต้องใช้รหัส หลักครับ
อ๋อใช่เหรอครับไม่อยากรบกวนครับ
weak and too kind. My heart is on fire and I'm burning alive, so I guess I'm not fine.
ใช่ใช่ไม่อยา กรบกวนอะไรประมาณเนี้ยมาดี เฮ้ยโอติดบั๊กอะภูมิใจอะพี่ ทำแต่บั๊กทำไมอะ
Still trapped in my mind. They've been in my
เฮ้ย
เอ้าตายแล้วเห รอพี่กบ
mind for days.
เฮี
เอ้า
ย
Wish I could get away.
โอ้โห
You know it isn't safe for me to be in this headspace.
เป็นอากาแรงโค ตร
Drunk and I miss you unless I'm just drunk.
มาดิมาดิ
เฮ้ย
Told me to swim, then you watched as I
งงไอ้เหี้ย
เอาละตายแล้วเหรอนะจ๊ะ
sunk. I can't forgive you, no, I'm not that dumb.
เอาเฮ้ย
เอาในชีวิตนะจ๊ะไม่พูดเลย
Paranoid, I gotta run.
แปลกๆว่ะแปลกๆว่ะ
I cannot breathe through toxic skies.
เหี้ยกูโดนทำของแน่เลย
You pollute me
แปลกว่ะเฮ้ย
ไม่ได้ เหรอนะจ๊ะ
with your lies. Thought I'd die along with my sense of time, and I'm not
แปลกๆ ว่ะเฮ้ย
ตอนนี้ปืนอะไรครับน้อง
alright. Feel trapped in my mind, I can't escape even if I try to.
โอ้อะไรก็ได้ครับ ผม
Little too late, too weak and too kind.
ตั้งว่าเขาอ่อนให้ กูปะเขายังไม่เล่นเต็ม 100%
My heart is on fire and I'm burning alive, so I guess I'm not fine.
กูอยู่ ตรงแล้ว ไอ้เหี้ย ระดับ 2002
Still trapped in my mind.
ก็จริงครับเขาเล่นแค่ 1% ครับ
Once upon a time I used to hold you close.
โห ตั้งเล่น ให้กู 1% ว่ะ
Now the only thing I'm holding is a broken soul.
เล่นแค่ 1% แต่ก็ต่างขนาดนี้เพียง 2% นะจ๊ะก็ อยู่แล้วใช่ไหม
Knock me down and I'm still falling like some
โห
ก็เล่นแค่
dominoes.
1% ไงอะไรของน้อง
Oh no, I'm trapped, I can't get out, no.
เหรอครับ
Back to the basics, you crazy as
ใช่ครับ
โอ้โห 1% ผมนึกว่าเป็นควายนะ
hell, and I can't bring myself to say I wish you well.
ได้
Tryna be tough in a world that's ablaze.
เดี๋ยวเราสอนเลยแล้วกัน
แต่เขา จริงแล้วกูแพ้แน่
You told me that you would stay.
เฮ้ย
I cannot breathe through toxic skies.
ไอ้สัส สะบัดเมาส์ฝั่ง สะบัดเมาส์ฝั่งตาย
You pollute me with your lies.
เป็นไง ครับโอ้นาจาเป็นไรอะนาจา
Thought I'd die along with my sense of time, and I'm not alright.
เฮ้ย แค่น้อง น้องจะแพ้ไม่ได้น้อง
Feel trapped in my mind, I can't escape even
นาจาเป็นไรอะ นาจา
อ๋อไม่
if I try to.
คืออันนี้ผมให้ น้องน้อง
Little too late, too weak and too
500ผมเล่นให้เนี่ย
เฮ้ย
อ๋อเอ้ย
kind.
น้องเล่นได้
My heart is on
เกิน
หรอ
เนี่ย
เกิน
fire and I'm burning
น้องเด็กอนุบาลเนี่ยเขาเล่น
โหอนุบาลเลยเหรอ
alive, so I guess I'm not fine. Still trapped in my
ได้เลย หรอ
อนุบาลเลย
mind. Why, oh why you lie, you lie.
เนี่ย100 บาทเลย เอานะ
Every time, every time I die a little
เด็กอนุบาลทำไมมันกากจังวะไอ้เหี้ย
โห
inside. I'm like bye, baby, baby, bye, bye. Gotta move on with my life, well at least I'm gonna try.
ไอ้ เก้า
Don't you hit me in the night, 'cause I'm probably home crying.
ว่าเขา ยังอันนี้เมื่อกี้เขาเล่น แค่ 3% นะเขาค่อยๆไล่ระดับไป
Don't you know that I'm still trapped in my mind?
เรื่อย
ไม่
I
มาดิเอาจริงเอาดิ
Breathe through toxic skies.
เฮ้ยเฮียแล้วกูซื้อดีเซอร์มาแต่กูไม่หวั่นนะเอ้า
Thought I died along with my sense of time, and I'm not alright.
ไอ้เฮียงง โป๊เปล่า
In my mind, I can't
เฮ้ย
escape even if I try to.
2002 เฮ้ย40แล้วนะ
Too kind, my heart's on fire and I'm burning alive, so I guess I'm not fine.
โอ้ 202ไม่เอา จริงอะทุกคน
Still trapped in my mind.
ไอ้เหี้ย40 แล้วจะน่าเกลียดเกิน
Toxic skies
โอ้
pollute me with your lies.
ต้องเจอผมด้วยแหละต้องเจอกับผมด้วยแหละ
อะไรวะ
เฮ้ยนี่2002ตัวจริงเล่นนะเปล่า
เนาะครับผมก็บอกอยู่ว่าให้เด็กๆหน่อยข้างบ้านเล่นให้อะไร
อ๋อ
เดี๋ยวดู stream พี่ดีๆโว้
ผมไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยนี่เริ่มมีกลิ่นแม่งๆน้ำไม่อาบหรือเปล่า
โอ้ แล้วมันเก่งขนาดไหนวะ ดูดิ
นี่ขนาดไอ้เด็กข้างบ้านเล่นให้นะเนี่ย
เฮ้ยกล้าบอกอีกเกิน
ผมลงตัวไปได้รู้ว่าเฮ้ย
เฮ้ยไม่ตาย
โอ
แดงเถือกแดงเถือกแต่ไม่ตาย
้
ไม่เท่าไหร่วะ
คนดูเป็นพยานได้นะครับแดงเถือกแต่ไม่ตาย
แต่ว่าที่เขาบอกว่า
โอ้โหเกิน
Boy. Down. Whoa. Shit. Okay, mo drink,
ไอแดงมันเป็นนักสู้กูบอกให้
up, whoa there, ho, you know what's up.
โอ้ ไม่ไหวเด้อ
ตัดเลยครับ
Bitch, slow down, pimps up, hoes down, ass up, nose down. Down. Bitch, I do it. And it's the life we chose. Working all night, swear I'm never going broke, bro. And I'ma do this till I die.
อู้หู ราชาจู
And I ain't talking shit just cause I'm, yeah. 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 Boy. Oh God. Oh God.
โอ้ประธานหน้านะ
Okay, wow, wow, look at me now. Cheap like an Indian talking to clouds.
โดนหัวนะแต่ไม่ตาย
I'm high as a bitch, I'm talking to clouds. I tree every night like I run with the owls. I super soak that hoe. Show 'em no love, just throw 'em a towel. Still rockin' Louboutin condoms, cause I'm so fucking in style.
เฮ้ย damage bug โคตร
Wow, new crib, trash that.
ใจนะ ตอน
Drove here, cab back,
เฮ้ยเราไม่เปิดไอ้บอลแล้ว
Yeah, that's just a little cat nap.
ที่วันดีให้น้อง
Hold up, hold up, whoa. Don't be smoking my shit. I be smoking that fire. She be smoking my dick.
โอ้เกิน
Be smoking my dick, boy.
โอ้ เกิน
Whoa.
ทุกคนดูไว้นะครับช่อง 2002เล่นอย่างนี้
Drink, roll it up, whoa there, ho, you know what's up.
เท่าไหร่ วะ
ก็
Quit hogging the blunt,
เกิน
down,
เหลี่ยมได้เหลี่ยมมาเปล่า
ass up, nose down. Bitch, I do it.
พี่
And it's the life we chose. Working all night, swear I'm never going broke, bro.
ทำไม พี่
And I'ma do this till I die. And I ain't talking shit just cause I'm, yeah.
เหลี่ยม มันใช้กับเพื่อนไม่ได้
ได้
มาดิ
เขาทำกับกูเกินไปต้ากูว่าเขาทำกับกูเกินไป
เราเดี๋ยวมา
เฮ้ยต้าเขาเอาจริงละ
ไม่เท่าไหร่ว่ะเฮ้ยเอ้าตายแล้วเหรอ
ต้ามึงฟังเขาจริงละ
เอาเฮ้ยน้องฟังนะเอ้าตายแล้วเหรอ
โอ้โหเกิน
ไอ้พี่มึงเกินไปไม่ได้พี่
เฮ้ยขอโทษขอโทษน้องชาย นี่แต่ว่าเขาจริงแล้ว
ไม่เกี่ยวกันนะน้อง
แต่ปากโคตรดีนะ
Up more weed, roll it up, there, ho, you know what's up. Quit hogging the blunt, bitch, slow down,
ฝีมือโคตรกากฝีปากโคตรดี
down,
โอ้โห
โอ้โห
down, bitch, I do it,
โอ้โห
And it's the life we chose, working all night
ฝีมือโคตรกากฝีปากโคตรดี
And I'ma do this till I die. And I ain't talking shit just cause I'm.
ไม่แต่เขาเกิน
คือผม แพ้
เขาไม่ยอมจริงตั้งแต่แรกเขาไม่ยอมเปิดเผยพลังทั้งหมดที่เขามีอยู่อ่ะ
ก็
ใช่แต่กูดันอ่ะเอาแต่เหลี่ยมเอาแต่เชิงครับเปล่า
ก็เกินแล้ว
ไม่โดนนะเปล่าบอกไม่ตาย นี่อ่ะสังหารนี่เฮียแต่โดนหัวนะหัวเต็มๆนะ
ไม่ตาย
ตัว
ดูดิ
ตัว
ไม่ครับหัวครับ
เลือด
เมื่อกี้หัวแล้วแบบโดนนี่เม็ดสุดท้าย
เอาพี่ไม่อัดคลิปบอกพี่ไม่อัดคลิปบอก
อัดอยู่ครับอัดอยู่ครับ โอ้เม็ดเดียวนะบอก2เม็ด
ไอพี่มึงว่ามันกากบ่พี่มึงว่ามันกากนะ
ไม่เท่าไหร่นะ
ไม่เท่าไหร่
แต่ว่าเขายังไม่เอาจริงกูดูจากทรงแล้วเขายังไม่เอาจริง
ไม่เอาจริงแต่ไม่คน
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick.
ยาฮูยาฮู
All the boys stare,
โอ้ตามดูโคตรเกินแม่งเล่นเกียร์กูด่า
Clothes that she wears, short skirt and a jacket.
ไปเดียวไปดิ
I just
เฮ้ยเกินเล่นปืนอะไรอะเอดับเปล่าน่ะ
mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body
เล่นแต่เอาแต่เปรียบแต่เอาแต่เชิงอะครับ
not a piece of fur is plastic.
พี่หรอครับสอง
Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation.
อะไรครับอะไรครับ
Don't believe it till I see it, so I want a demonstration.
ไม่มากินไหมน้องน้องอยู่บ้านเนี่ยน้องอยู่
And I've always learned it
บ้าน
เฮ้ยงง
hands-on education,
สมองล้าว
private session if you get what I'm saying.
เฮ้ยไอ้ตาใจเย็นตาใจเย็น
She's really complicated, but that only makes it better.
โอ้
ยืนรอที่ประเทศเหรอครับยืนรอที่
not the type to wait around, I never hesitated, but she's got me captivated, so the
ยืนรอที่ประเทศเหรอครับ
โอ้ยเหี้ยเกิน
เออยืนรอ ที่เนาะยืนรอแบบไม่
แน่นอนครับแน่นอนครับทำไมยืนลมชมวิวป่ะ
แน่นอนครับแน่นอนครับ
คือแบบไม่กล้าสบตาแบบยืนรอให้เขาโผล่มา
อ่ะก็ผมยืนรอให้แต่ว่าคุณโผล่ลูกตามาผมจะได้ส่งไง
พี่อยู่หลังไอ้บอดีว่าดีให้ พี่แน่ใจยืนรอดูอ่ะ
ไอ้ นี่ไม่กระป๋องวะเนี่ย ไอ้ เฮ้ย
นี่ไง อะไรแล้วทำไม
โอ้โห
เอาเขาเอารหัสแฟนแต่
โหเกินนะเกินนะ เกินไปน้องจันเจ้า
ใจเย็นดิวใจเย็นดิวเพื่อน
กูรู้แล้วน้องเฮ้ยมันตึงเลยเว้ย แจ็คเข้า
พูดอยู่นะครับใจเย็นด้วย
เย็ดขอแองหน่อยละกัน
I heard you had a couple boyfriends.
โอ้ไม่ปากดีนะถ้าเขาตายเราจะไม่ปากดีนะ
I heard you're hated by your girlfriends, 'cause all the guys want you tonight.
โอ้ ใจเย็นดิวใจเย็นดิว เพื่อน
They say she's too
ไอ้ดิวกูขอเข้าไปดูได้ป่ะไอ้ดิว
she's too cold. Where she came from, nobody really knows. They say she looks young,
แล้วก็ปากแฟบไปด่าเขา
acts old. From everything I've heard, she gets out of control. And all the boys say she was sent from the heavens, but I'm not too sure that this girl is a blessing. She's got the devil's eyes and they'll cut you like a weapon. She's stuck in my mind like a bad obsession. Got bad intentions. She got a body like a coke
โหเกิน ปั๊บปั๊บพอใครเลยละกัน
นะครับโทษทีแล้วกันผมไม่อยากรถทัวร์เป็นคน
โอ้โหเกินตายพ่ออย่างนี้เกิน กาไม่ให้ปั๊มยาเลยตายดูดิโคตรเหลี่ยมอ่ะ โอ้ดูดิ
รอนะครับน้องรอยิง
Body, baby, show me.
ผมมาดิ
ที่จริงเลยไม่ได้เลย
ตัวเลยน้องตัวเลยน้อง
เกินนะ
มาสองแล้วน้อง
ว้าว
อาจจะตัวใจนะ
เออไอ้เหี้ยพูดไปดูตัวเองพูดไปดูตัวเอง
กูไม่ดูตัวเอง
ยาฮู โอ้ดูดิเกิน
น้อง
โอ้เกิน
หัวแตก
หัวแตกครับไม่ได้ยิงหัวฟังนะหัวแตก
สเต็ปเหลี่ยมนี้ได้มาแต่ใดซื้อ AW มาด้วยดูดิกี่เดา
ไม่ก็ไม่ได้ยิงตายไหม
โอ้โอ้โห
ตาย ทำให้ศัตรูมันลนไงพอตัวเองเลือดจะหมดแล้วศัตรูมันก็ลนครับผม
ดินไลช่อง2002แค่นั้นแหละ
โห เพิ่งรู้นะครับว่าแคน2002ที่ผมศรัทธาเขาเล่นกันอย่างนี้
แค่นั้น
เกินโอ้เกิน AW
เฮ้ยนึกว่าจะตึงกว่านี้
เข้าหัวไม่เห็นเหรอ
ทุกคนก็ดูนะครับว่าแคน
เข้าหัว
สวยสวยสวย
2002 ก็เล่นกันอย่างนี้นะครับ
ได้แค่นี้นะได้แค่นี้ก็ที่หลังก็
วันนี้ไปแล้วคนดูจุ๊บจุ๊บ